อ้าวสวัสดีครับพบกับพี่ตั้ม Tamtoys Channel อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ตั้ม มาเปิดบล็อกการ์ดเกมโปเกมอนนะครับภาษาไทยนะเป็น booster pack นะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับพี่ตั้มทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดมาโดยตลอดเนอะแล้วก็ได้ทำคลิปการ์ดโปเกมอนไปแล้วนะในส่วนของมือใหม่หัดเล่นการ์ดโปเกมอนนะอันนั้นนี่จะเป็นเหมือนกับเป็น starter deck ซะส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้นะครับพี่ตั้มมาเปิด booster pack นะครับเนื่องจากมีโอกาสดีๆนะครับเพราะว่าเจ้า สตาร์เบิร์ท นะครับนี่ตามชื่อนี้เลยนะครับได้ จัดจำหน่ายนะครับในเดือนกุมภานี้แล้วนะแล้วก็วันนี้ที่พี่ตั้มถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าเลยนะเดี๋ยวจะพยายามรีบเร่งรีบตัดนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่ติดตามช่อง Tamtoys Channel ได้ดูกันก่อนใครเลยนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปกันด้วยนะครับว่า rate ที่ออกเนี่ยมันจะเป็นการ์ดประเภทไหนกันบ้างนะแล้วก็พี่ตั้มเองเนี่ยจะเปิดให้ดูเนี่ยจะออกมาเนี่ยดีไม่ดียังไงกันบ้างนะครับสำหรับผลประกอบการนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มเอา คัตเตอร์มาก่อนดีกว่านะครับ อ่ะนี่ก็เปิดประมาณนี้นะครับ อ่าแกะมาแล้วนะครับก็น่าจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งละสิบห้าซองเนอะก็ประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรผิดแปลก แปลกประหลาดอะไรออกไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับสำหรับ booster pack นะครับนี่นะครับก็ชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปฐมบทนะครับของการเริ่มต้นจะเล่นลักษณะโปเกมอน V Star นะครับปกติเนี่ยนะครับโปเกมอน V นะมันจะมี V กับ V Max นะครับซึ่งซึ่งพัฒนาการเล่นมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้ากล่องใหม่เนี่ยจะเป็นการเปิดศักราช V Star นะเออนะครับก็เป็นอะไรที่ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ดีนะครับเพราะว่าก็จะได้การ์ดใหม่ๆไปด้วยนะครับเป็นการอัปเดตแล้วก็เป็นการเริ่มต้นกับ V Star ไปในตัวนะครับซึ่งมันจะมีแท็กติกแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกว่า V Max เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าเป็นการเสริมเข้าไปนะครับไม่ใช่เป็นการแบบเปลี่ยนนะ V Star เป็นการเสริมเข้ามานะ อ่ะ ก็พี่ตั้มนับก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับพี่ตั้มก็ตัดหมดทุกซองแล้วนะครับพร้อมเปิดเลยนะอ่ะเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับส่วนตำแหน่งที่จัดเรียงนะครับพี่ตั้มจัดเรียงตามที่แพ็คมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ มามาดูใบแรกกันก่อนนะครับคาเดกินะครับนี่นะครับธาตุต่อสู้นะครับอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้จักเลยนะครับโยมาวารุนะครับ ธาตุพลังจิตนะครับนี่มีเงาเงามาแล้วนะครับมิโนมุจินะครับเงาเงานี้น่าจะเป็นฟอยนะน่าจะเป็นฟอยธาตุอะไรครับธาตุน้ำหรือเปล่านะครับสีฟ้าแน่นอนนะครับธาตุน้ำมาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ Empoleon นะครับก็ Empoleon เนี่ยนะครับก็เป็นโปเกมอนโปรตัวโปรโมทอยู่ในข้างกล่องอยู่แล้วนะครับนี่นะครับสำหรับตัว Empoleon นะก็เป็นเพนกวินจักรพรรดินะ <laughs> ร่างที่สองนะครับมีความสามารถด้วยนะครับลอยขึ้นฉุกเฉินนะอ่าโอเคนะครับก็ ซอยนี้เอ๊ะซองนี้นะครับซอยนี้บ้าเลยนะครับ <laughs> ซองนี้นะครับก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับซองแรกนะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแถวแถวที่หนึ่งนะครับในซองที่สองนะครับ อ้าวโพสไทจินะครับเป็นร่างหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้เพนกวินจักรพรรดิใช่ไหมอ่าซึ่งร่างแรกเนี่ยจะเป็นโพจมะนะครับนี่ในอนิเมะเนี่ยพี่ตั้มเคยเห็นโพจมะก็เป็นตัวโปเกมอนที่น่ารักนะแล้วก็เป็นตัวเด่นด้วยนะอ่า ต่อไปนะครับพื้นฐานนะครับกับพลังจิตนะครับ ซิมโบล่านะซิมโบล่าแล้วก็มาร่างหนึ่งนะครับอันนี้รู้สึกจะ ไม่มีฟอยล์ไม่มีอะไรนะครับเป็น เอ่อ การ์ด common ทุกใบเลยนะครับหรือว่าน้องๆชอบเรียกว่าขาวนะพี่ตั้มก็งงว่ามันขาวคืออะไรนะครับคือมันไม่มีหรือเกลือนั่นเองนะ อ่ะมิโนมาดามนะแล้วก็การสนับสนุนของฮามานะนะอ่าการสนับสนุนของฮามานะเนี่ยเป็น support trainer ตัวใหม่นะครับที่น่าจะเอาไว้เล่นกับ V-Star นะเลือกการ์ดโปเกมอนและไอเทมติดโปเกมอนและ stadium นะครับโอ้โหเลือกได้ทั้งโปเกมอนไอเทมแล้วก็ stadium นะ และพลังงานด้วยนะครับได้สูงสุดอย่างละหนึ่งใบนะครับสูงสุดอย่างละหนึ่งใบเลยนะทั้งผู้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยได้อย่างละหนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรานะครับให้ฝ่ายตรงข้ามดูใส่กลับในสำรับแล้วสับนะครับอ่าก็เหมือนประมาณว่าคือในตำแหน่งทิ้งการ์ดเอากลับมาเล่นขึ้นขึ้นไปในสำรับการ์ดได้นะครับก็อันนี้รู้สึกว่าจะเกลือป่ะนะซองที่สองนะรู้สึกจะเกลือหรือเปล่านะครับอ่ะต่อไปซองที่สามดีกว่านะครับ ในแถวที่หนึ่งเหมือนเคยนะครับ เอเลบูนะครับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่งเอเลบูไฟฟ้าต่อด้วยยาจิรอนนะครับพลังจิตคิโนโคโคนะครับพืชนะครับแล้วก็แน่นอนใบที่สี่นะครับซึ่งไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ <laughs> เป็นพลังจิตนะครับกับปิกซีนะครับนี่นะครับแล้วก็ฮีดรานนะครับเป็นธาตุโลหะหรือเหล็กหรือเหล็กนะครับนี่นะครับก็ ซองที่สามก็ ดูกร่อยๆนะดูกร่อยๆอ่ะซองที่สี่กันบ้างดีกว่านะครับ มา นี่นะครับฮิโกซารุพื้นฐานนะครับก็เป็นลิงไฟนั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ในอนิเมะนะครับก็ เออถ้าใครดูเนี่ยน่าจะเฮ้ยโอ้โหสีดำว่ะเฮ้ยลุยดิฮะรออะไรใช่ไหมมันต้องแบบคึกคักกันหน่อยปิ๊ปปี้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับ ต่อมาครับฮายาชิกาเมะนะครับเออนี่ น่ารักดีนะครับสวยด้วยนะครับอันนี้นี่ artwork สวยจังเลยนะครับเหมือนเต่าคาแม็กเลยนะครับแต่ว่าเป็นธาตุพืชเอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนฟูจิกิบานะนะครับแต่ว่าเป็นเออแล้วก็เป็นธาตุพืชด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถด้วยเดี๋ยวก่อนจะไปดูวันนั้นพี่ตั้มโมตรงนี้นิดนึงนะครับความสามารถกระดองรับแดดนะครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับเลือกการ์ดโปเกมอน ที่เป็น ธาตุพืชนะครับหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วสับสำรับการ์ดนะครับโอ้โหเอาโปเกมอนที่เป็นธาตุพืชเข้ามาที่มือเราได้เลยนะครับความสามารถอันนี้นะครับเออเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับฮายาชิกาเมะนะครับเอาเป็นว่าเรียกโปเกมอนอาจจะเป็นโปเกมอนอะไรก็ได้นะครับเพราะโปเกมอนอันนี้ไม่ได้บังคับด้วยนะครับตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับเอ๊ะ มาอย่างนี้เพนกวินจักรพรรดิอีกแล้วอะเดนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นเนโอแลนด์ครับ นี่นะครับก็เป็นพลังงานธาตุน้ำนะครับเนโอแลนด์ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับนี่นะครับกับความสามารถของมันนะครับ ลูมินาไซนะครับนำการ์ดนี้จากบนมือวางบน bench นะใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับเลือกการ์ด support หนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือนะโอ้โหสุดนะครับคล้ายๆกับครับจิมเมเลียนติดสินบนเออคล้ายกันเลยนะครับเออเมื่อวางลงบน bench เท่านั้นนะนั่นหมายความว่าต้องเอาตัวนี้วางลงบน bench นะครับอาจจะไม่ได้เก่งเท่าจิมเมเลียนนะครับที่ใช้ได้ทุก turn นะแต่ว่าเนโอแลนด์เนี่ยคือวางปุ๊บก็ ใช้ได้ปั๊บนะประมาณนี้นะครับเนโอแลนด์นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มใส่ซองดีกว่านะครับอ่ะก็สวยงามอยู่พอสมควรนะครับกับโปเกมอน V นะอ้าวต่อไปในซองที่ห้านะครับ อย่าเพิ่งเหงาอย่าเพิ่งเหงานะครับ มาหน่อย เกียร์นะครับเกียร์โลหะนะครับ พื้นฐานครับมาอีกแล้วนะครับสีดำมาอีกแล้วนิปปานะครับ กับพลังงานใสนะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าธาตุอะไรธาตุ normal นะครับนัชชีนะครับไอ้ต้นมะพร้าวห้าวนะครับ
Okay.
อ่าพืชนะครับแล้วก็เซมินวีนะครับนี่นะครับเซมินเซมินนี้เป็นธาตุพืชนะ ก็สวยงามเดี๋ยวเอาให้ดูเต็มๆนะครับพี่ตั้มอ่าวางอย่างนี้ดีกว่าเซมินนะครับก็วิบวับ สวยเลยนะครับพอสมควรเลยเงา วิบวับพอสมควรนะครับ กระดาษนี่แตกต่างกันนะครับหมายถึงว่าการพิมพ์ด้านหน้าพิมพ์เรียบๆนะครับไม่มี รอยอะไรนะครับไม่ได้มีการปั๊มนูนหรือเปล่านะครับคือมีปั๊มนูนแต่นิดเดียวเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเรียบนะเรียบกว่าใบเดิมๆที่ผ่านมานะ ความรู้สึกพี่ตั้มหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะเรียบนะอ่ะโอเคนะครับกับเชนิมทัดพืชนะครับอ้าวก็ได้ตัว V มาถึงสองใบแล้วนะเออไม่ขี้นะใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่เปิดไปกี่ซองแล้วว่านะครับ <laughs> เปิดไปห้าซองแล้วนะครับซองที่หกแล้วไปกันรวดเร็วเลยดีกว่านะครับ โมมากไม่มีอะไรดีแน่บุยเซลนะครับเหมือนเดิมทัดน้ำนะครับ มุคูเบิร์ตนะครับ normal ครับนาเอเดนนี่ตัวเล่นเลยนะครับที่ไปเล่นกับตัวเมื่อกี้นี่ครับพื้นฐานนาเอเดนน่ารักด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ในอนิเมะนะพี่ตั้มชอบนะน่ารักดีนะ ทอร์เนลอสนะครับนี่นะครับก็มีความสามารถด้วยนะครับแล้วก็กิกิเกียนะครับเป็นร่างสองจากกีเกียนะ เป็นร่างสองจาก เออกีเกียนะโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ดูกะโหลกกะลาก็แก๊กไปหน่อยนะครับอ่ะ ต่อไปเลยนะครับ เอ้ยมาแล้วนะครับแวบๆมาแล้วโกบิดไปก่อนซามาโยรุไปอีกทีนะครับฟุคามารุอีกแล้วนะครับพื้นฐานนะเหมือนปลาฉลามเดินได้ครับตัวนี้แปลกประหลาดนะครับนี่เป็นธาตุมังกรด้วยนะเออธาตุมังกรด้วยเออแล้วก็เออสิ่งหนึ่งที่พี่ตั้มอยากให้สังเกตนะครับคือเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ของธาตุมังกรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเออแต่อันอื่นไม่มีนะครับอันอื่นไม่มีนี่โกบิดไม่มีนะครับธาตุต่อสู้เออไม่มีนะครับธาตุพลังจิตนะครับก็ไม่มีนะครับนี่มีธาตุมังกรฟุคามารุเออแปลกไหมนะครับมีสัญลักษณ์ด้วยนะครับเออก็เท่ดีนะครับอ่ะต่อไปเซนิม V-Star มาแล้วนะครับโอ้โหจะให้พี่ตั้มเล่นเซนิมให้ได้เลยไว้ดูแล้วมัน <laughs> ดูแล้วมันหน่อมแนมไงไม่รู้นะครับ V-Star นะครับนี่นะครับ ก็การพิมพ์ไม่ได้นูนขึ้นมามากนะครับค่อนข้างจะออกแนวเรียบเนียนนะครับเรียบเนียนนะ อ่าแล้วก็เออ สวยงามมีความวิ้งวังพอสมควรเลยเขาเรียกว่า V-Star นี่ก็เป็นอะไรที่มาใหม่เนอะตัว V นี่เราเห็นอยู่แล้วแหละนะครับก็เหมือนกับ booster นะครับของโปเกมอนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าที่เพิ่มก็คือที่เพิ่มขึ้นก็คือเจ้า V-Star นี้เลยนะครับ มีความสามารถด้วยนะครับใช้ใน turn ฝ่ายเราฟื้นฟู เอช พี นะครับของโปเกมอนพืชนะครับบน bench ฝ่ายเราได้ทุกตัวเลยนะครับตัวละยี่สิบนะครับก็เป็นสาย support ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับทุกตัวบน bench เลยนะเออ โอเคเลยนะกับเชนิมถ้าเปลี่ยนร่างเป็น V-Star แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ Double Turbo Energy นะครับพลังงานพิเศษนะครับอันนี้ก็เป็นพลังงานที่น่าจะเอามาใช้เล่นเลยนะอันนี้ดีนะครับ ซองนี้ใช้ได้เลยนะครับใครสายเล่นนี่โอเคนะพี่ตั้มว่า player กันยาวๆไปนะครับกับ V-Star นะอ่าโอเคครับจิรามี่นะครับ art ใหม่นะ เรียกเพื่อนปัดอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นความสามารถเดิมนะกับโปเกมอนธาตุ normal นะจิรามี่นะครับพื้นฐานนะแล้วก็จะเป็นขาวนะครับหรือว่าเป็นเกลือนะครับทั้งหมดเลยเบเบเตอร์นะครับกิเกียทันแบร์นะครับเหมือนเป็นหมีนะเป็นหมีน้ำนะครับแล้วก็มุคูฮอกนะครับ นี่นะครับมีพายุลมบะหมูด้วยนะครับแหมชื่อท่านี้แบบแหม สุดจริงนะครับชื่อท่านี้โอ้โหพายุลมบ้าหมูเลยนะ เอาเจงเอาเจงอ่ะมาต่อดีกว่านะ มา วิ่งวิ่งหน่อยดิเออนะครับแต่ว่าแหมมันเป็นฟลอยนะพี่ตั้มไม่ค่อยชอบฟลอยเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เก็บนะโคลิงนะครับสายฟ้าโนสโนสพาสนะครับโอ้โหเคยเจอรุ่นเดอะเลยนะครับโนสพาสนี่นะครับต่อสู้นะครับโปวารุนมาแล้วนะครับธาตุใสนะครับแล้วก็โกคาซารุนั่นเองนะครับก็เป็นลิงไฟนะครับนี่พี่ลิงไฟของเราเกียวไฟบรรลัยกันนะครับโอ้โหดูแล้วเจ๋งดีเหมือนกันนะครับต้องพัฒนาร่างด้วยนะครับสำหรับโปเกมอนสายไฟตัวนี้นะแล้วก็มีลาพาสนะครับลาพาส art นี้น่ารักดีคือไม่ไม่ได้น่ารักสิสวยนะครับต้องบอกว่าสวยนะครับแล้วก็ได้เป็น วิงวังมานะครับเป็นฟลอยนะครับก็ก็ดีนะครับก็เป็นตัวที่พี่ตั้มยังไม่มีนะครับสำหรับ เอ่อเจ้าตัวโกคาซารุนะครับแล้วก็ลาพาร์ทด้วยนะอันนี้พี่ตั้มชอบซองนี้อ่ะต่อเลยนะครับ แถวที่หนึ่งไม่หมดเลยนะครับดูแล้วยังยาวๆกันไปนะอ่ะบูมเมอร์นะครับมิคารุเกะนะครับโอ้โหบูมเมอร์นี่โอ้โห เก่าแก่มากจะออกมาทำไมนะครับจิรักจิโน่นะครับมาแล้วนะครับนี่พัฒนาจากเยมี่นะครับเข็มขัดแห่งความแน่วแน่อ่าอันนี้เป็น item ใหม่เฮ้ยน่าสนใจนะครับอันนี้นะครับมีติดบ้านไว้แน่นอนนะครับนี่นะครับเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับน่าจะโอเคนะครับ หนึ่งตัวติดได้หนึ่งใบและติดไปตลอดจนกว่าจะตายมั้งนะ damage ถ้าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้ อยู่ใช้ทำกับโปเกมอน V บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะถูกบวกสามสิบนะครับคือสามารถโจมตีเพิ่มได้อีกสามสิบนะครับโอ้โหก็ เจ๋งนะครับเจ๋งนะครับแต่ต้องอยู่บนตำแหน่งต่อสู้นะใช่ไหม แล้วก็ติดได้ตลอดด้วยจนกว่าจะตายนะครับ อันนี้ก็เป็นของใช้ใช่ไหมเป็นของใช้ อันนี้ก็ขาวมาอีกแล้วเกลือกันไปนะ ดีอย่างเดียวเลยคือเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะ อ่ะต่อไปนะครับอย่าให้เสียนะครับ ยาวไปครับโยมาวารุอ้าวโพจมะมาแล้วนะครับกับร่างพื้นฐานนะครับแหม ได้เล่นเพนกวินจักรพรรดิสักทีนะครับโพจมะมาแล้วนาเกคินะครับไม่เคยเจอไม่เคยเห็นพลังหมัดนะครับเป็นธาตุต่อสู้นะครับไดโนตนะครับนี่นะครับโปเกมอนรุ่นเดอะไม่เคยได้ใช้งานกันเลยนะครับแล้วก็เอลิคิเบิลนะครับสายฟ้านะครับ วิวัฒนาการมาจากเอเลบูนะครับอ่า ก็มีความสามารถไหมอ๋อไม่มีนะครับเฉยๆนะครับอันนี้นี่ ไม่ work นะครับเหงาเหงากันไปกับซองนี้นะครับซองต่อไปดีกว่านะครับอย่าให้เสียนะครับ จัดมาดินะครับเป็นฟลอยนะครับ นิวร่านะครับโพสไทชินะครับจะเปิดแรงทำไมเนี่ยริโอรุนะครับแล้วก็กาเบรียนนะครับกาเบรียนนะครับเป็นธาตุมังกรเออนี่นะครับพี่ตั้มเอาให้ดูนะครับสำหรับ booster ชุดนี้นะครับธาตุมังกรนะครับไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเหมือนกับ booster อันอื่นๆหรือเปล่านะครับพี่ตั้มก็เพิ่งเปิดนะครับใคร มีคอมเมนต์มาได้นะครับบอกพี่ตั้มทีนะครับกับเนี่ยสัญลักษณ์มังกรเนี่ยเขาจะมาด้วยนะครับสำหรับธาตุมังกรนะจะมีสัญลักษณ์มังกรมาตรงพื้นด้านล่างเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ แปลกไปจากเดิมหรือเปล่านะครับใครรู้บอกทีนะครับแล้วก็มีริโอรุอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ดีนะสำหรับพี่ตั้มอันนี้เฉยๆนะเฉยๆอ่ะผ่านกันไปดีกว่านะครับเปิดซองต่อไปกันไปเลยนะ มาแล้ว ฟอยอีกแล้วนะครับ ฟอยอีกแล้วซีรินนะครับ มุคูรุ ไอ้นกบ้านะครับ เฮกานินะครับ นี่นะครับ กุ้งตัวนี้น่าจะอร่อยนะครับ น่าจะเอาไว้กินดีกว่า เอามาเล่นนะ <laughs> ปืนฉีดน้ำนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์มาเป็นฟอยล์เลยนะครับ แล้วก็ชุดน้ำดื่มสะอาดนะครับ ก็เป็น item นะครับสำหรับ โปเกมอนไอ้ สตาร์เบิร์ดนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็น booster ที่เพิ่งจะมีใหม่นะครับ ฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวตัว ยี่สิบ ทุกตัวเลยนะ เฮ้ย ทุกตัวเลยนะ ไม่ขี้นะครับ กับชุดน้ำดื่มนะครับ โอเคมากเลยนะครับ แล้วก็งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นฟลอยนะครับ อันนี้ก็มีวิงวางนะครับ เป็นศาสตราจารย์ บานาคามาโดนะครับ อ่าถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชอบศาสตราจารย์นะครับ กับน้ำดื่มนะ มาเป็นเป็นแพ็คเลยนะมาเป็นแพ็คเลย กลัวดื่มมันไม่พอนะครับ ใช้กันทั้งกระดานเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ พาจิริสึนะครับ ไอตัวนี้เห็นกันบ่อยๆนะครับ แหมเบื่อเบื่อแล้วอ่ะ เอาตัวอื่นมาบ้างนะ นี่นะครับ ก็เปิดกันไปเร็วๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับแถวนี้นะครับ น่าจะ น่าจะเกลือแถวนี้ทั้งแถวเลยป่ะ เฮ้ย มาดิ ฟอยอีกแล้วนะ ฟอยอีกแล้ว เป็นฟอยปกตินะครับ ธาตุ normal นะครับ กับ บิดารุนะครับ นี่นะครับ ก็มีความสามารถฟันหน้าทำงาน <laughs> ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะจริงๆ น่าจะเล่นตัว V น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ ถ้าเล่นลักษณะแบบนี้น่าจะเอามาเป็น support นะ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่วการ์ด จากสำหรับการ์ดจนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็นห้าใบ เออ ก็ดีนะ ก็จะคล้ายๆกับโคแบทนะ
Okay.
ก็ดีนะครับ แล้วก็มันเป็นธาตุใสด้วยนะครับ ติดเล่นกับพลังงานอะไรก็ได้ เออพี่ตั้มว่าดีนะ เออ ในแง่นี้นะ ก็ดีกว่าโคแบท เพราะโคแบทนี่ต้องเป็นพลังงานธาตุมืดใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นธาตุใส ใส่พลังงานอะไรก็ได้นะ อ่ะ ความใส่ใจของเซเลนนะครับ เรียกโปเกมอนนะครับ เป็นโปเกมอนพลังงาน ใสนะครับ ฝ่ายเราหนึ่งตัวที่มีตัวนับ damage วางอยู่นะโปเกมอนนั้นและการ์ดทั้งหมด ที่ติดอยู่กับขึ้นมือนะครับ ก็เอาไว้เล่นกับเนี่ยการ์ด ความใส่ใจของเซเลนน่าจะเอาไว้เล่นกับโปเกมอนธาตุ normal นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดใหม่นะครับ กาไบอีกแล้วนะครับ นี่มีสัญลักษณ์มังกรนะครับ จิรามี่นะครับ อันนี้ก็ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ เก็บใส่ซองไปทั้งหมดเลยนะ อ่ะ ต่อไปดีกว่านะครับ อันนี้เราเริ่มที่แถวสองกันบ้างนะครับ กับซองแรกนะครับ แม่ทองทองยังไม่มา <laughs> นะทองทองอะไรไม่ยังไม่มานะครับลิซาดอนอะไรก็ยังไม่มีนะ อะไรกันหว่านะครับ เกียร์มา มุคูเบิร์ดมา เอลิบูมาแหม่ เหงากันไปครับ กับซองแรกซองนี้ดูแล้วแบบกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลามากนะครับแหม อ่ะแถวสองต่อกันไปเลยนะครับ ให้พี่ตั้มได้มันกับเขาบ้างเด้มีเพลงกันยาวๆหน่อยดินาเอเติลนะครับ น่าจะเป็นฟอยอีกแล้วนะเบื่อจังเลยฟอยนะครับเออตัวนี้เจ๋งนะพี่ตั้มชอบเนี่ยแหละก็มาจากนายเอเดนเนี่ยแหละนะครับเป็นไดโทโดสนะครับกับทัดพืชนะครับนี่นะครับตัวร่างสองเขาที่ที่พี่ตั้มรีวิวไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เปิดไปร่างสองเขามีความสามารถที่น่าสนใจนะครับส่วนร่างสามก็เป็นการโจมตีนะครับ โอ้โหใช้ สะบั้นหันแหลกเลยครับโคตรเยอะเลยนะครับสี่ Energy นะครับตบหนักหนึ่งร้อยหกสิบแม่ มัน มันใช้เยอะไปหรือเปล่านะครับ โจมตีแค่หนึ่งร้อยหกสิบเองนะครับแต่ถ้า Evo Pace น่าจะโอเคกว่าป่ะนะครับ damage จะเท่ากับจำนวนโปเกมอนวิวัฒนาการบนกระดานฝ่ายเราคูณห้าสิบ นะเออถ้าวิวัฒนาการแบบลักษณะแบบนี้มีกี่ตัวก็คูณห้าสิบน่าจะน่าจะใช้นะ ท่านี้มากกว่านะครับถ้าจะเอาไปเล่นนะครับกับ Evo Press นะครับไดโทโดส โดไดโทสเออนะครับโดไดโทสนะครับแล้วก็ Hyper Ball นะครับ Hyper Ball นะครับอันนี้ก็มีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ การ์ดนี้ถ้าไม่ทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรานะครับ ถ้าไม่ทิ้งนะครับบนมือฝ่ายเราสองใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจะใช้ไม่ได้อ้าวนะครับก็ต้องทิ้งอะเดต้องทิ้งการ์ดนะครับสองใบครับ ลงไปในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับแล้วก็เลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วสับสำหรับการ์ดนะครับก็ Hyper Ball เนี่ยนะครับทิ้งสองใบนะครับแล้วก็เอา โปเกมอนจากสำรับขึ้นมาได้นะครับน่าจะเหมาะสำหรับสายที่เล่นวียูเนียนมากกว่านะครับต้องการทิ้งการ์ดนะครับลงไปในหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันต้องทิ้งถึงสองใบไงนะแล้วก็เลือกโปเกมอนขึ้นมือได้เลยนะครับไม่จำกัดนะครับโปเกมอนอะไรก็ได้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับ Hyper Ball นะครับของเล่นใหม่ของไวมันนะครับ <laughs> อ่ะโอเคใส่ซองกันไปนะ ซองที่สองแล้วกับแถวที่สองต่อไปซองที่สามนะครับแหมมีอะไรให้น่าตื่นเต้นกันบ้างนะครับ เอ้ามาแล้วนะครับโปเกมอน V-Star นะครับเดี๋ยวไปใบแรกก่อนนะครับปิ๊ปปี้นะครับโกบิดนะครับแล้วก็คูมาซุนนะครับกะโหลกกะลากันไปนะครับเป็นธาตุพลังจิตนะสำหรับ V-Star นะครับเอลฟุนนะครับแหม เป็นตัวที่พี่ดำเฉยๆนะครับเออไม่ไม่ลิสดงสะดอนอะไรกันมาบ้างนะครับนี่นะครับก็เอลฟุนนะครับ V นะครับกาเมลนะ ก็ไปวางเรียงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มใส่ซองนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มขออนุญาตเอาใส่ซองก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะทับถมกันนะเดี๋ยวจะเป็นรอยได้นะครับ อ่ะก็เอลฟุนนะครับ ดูแล้วบล็อกนี้พี่ตั้มอือหือบล็อกนี้เขาลุ้นลิซาดอนนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเอเซอูสนะ แต่ว่าพี่ตั้มได้อะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะใส่เข้าไปนะครับเนโอแลนวีนะครับอะไรประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปวางก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีลิซดงซาดอนอะไรกันมาจะได้ใส่ top ลง top load กันบ้างนะครับไอตัวนี้ก็ไม่เห็นเลยเอเซอูดนะ มีแต่ซองนะครับ <laughs> การ์ดไม่มีนะครับ อ่ะต่อไปนะครับมิโนมุจินะครับ ยาจิรอนนิปป้าเลโทล่าแอ่งน้ำตกแมกมานะครับอันนี้ก็เป็น stadium นะครับ stadium ใหม่นะครับสำหรับธาตุไฟหรือเปล่านะครับอ่าสำหรับธาตุไฟนะครับขออนุญาตผ่านไปเลยแล้วกันนะครับความสามารถเดี๋ยวไปอ่านไปเล่นกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวรีวิวการเปิด booster box ไม่จบนะ อ่ะต่อดีกว่านะครับ โอ้โหเกลืออีกแล้วนะครับก็ไปยาวๆอย่างนี้เลยนะ ดูแล้วไม่น่าจะ work นะ มังกรมาหน่อยเด้ได้มีเพลงมันๆหน่อย นะลิซาดอนมาหน่อยเด้พลังจิตอีกแล้วนะใจพี่ตั้มเล่นพลังจิตหรืออย่างไรนะครับโยนัวนะ stadium พังทลายนะตัวนี้ stadium พังทลายเออก็มาใหม่หรือเปล่านะครับเออก็ประมาณนี้นะครับใส่ซองไปก่อนเลยนะครับพวกนี้ ไม่ได้เรื่องนะครับสำหรับพี่ตั้มนะ ไปกันต่อนะครับ วีสตาร์มาอีกเด้ รู้สึกว่าบล็อกนี้จะมาแบบว่าธาตุพืชนะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ มังกรจะไม่มาซะแล้วนะครับ เอเซอูดมาหน่อยเด้เอ้ามา ธาตุอะไรมา มังกร โอ้ไฟก้อนนะครับโอ้โห อยากร้องไห้เลยนะครับแหมโปเกมอนวีมาทั้งทีไฟก้อนมานะครับแล้วก็แคมป์ไฟนะครับอันนี้ก็เป็นโปเกมอนธาตุไฟมาแล้วนะโปเกมอนธาตุไฟมาแล้วนะลิซาดอนมาหน่อยนะเดี๋ยวเอาวีใส่ซองก่อน โอ้ตายตายตายไฟก้อนธาตุมังกรมาทำไม <laughs> ไฟก้อนเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ตั้มอ่านความสามารถนิดนึงนะครับ นะครับใช้สองจี้นะครับเป็นจี้ต่อสู้แล้วก็ Energy พืชนะครับ เป็นท่าละอองทรายนะครับโจมโจมตีได้เจ็ดสิบนะครับแล้วก็ท่าที่สองนะครับโอ้โหใช้ Energy สลับไปสลับมานะครับ Dragon Impulse นะครับมีทั้งพืชมีทั้งหมัดมีทั้งใสนะครับ นะครับน่าจะใช้ยากอยู่นะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบวกนะครับถ้าโปเกมอนตำแหน่งโปเกมอน ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอน วี แม็กซ์ นะการโจมตีนี้จะเพิ่ม damage อีกหนึ่งร้อยหกสิบแม่เจ้านะครับถ้าเป็น วี แม็กซ์ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นสามร้อยยี่สิบเลยนะครับโอ้โหเกิดมาเพื่อทำลาย วี แม็กซ์ เลยนะครับโดยตรงเลยนะครับเออนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ Energy ค่อนข้างยากนะครับใช้ถึงสี่ลูกแล้วก็ใช้สเปะสปะพอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับในการเล่นนะครับในโอกาสถัดไปนะว่ามันจะเป็นโปเกมอนที่เก่งไหมนะเดี๋ยวรอติดตามดูกันไปยาวๆนะอ่ะต่อไปอีกซอง โอ้ย ลิซาดอนมาหน่อยเด้โอ้โหนี่ก็ขาวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็เป็น V ไปแล้วใช่ไหม ก็ขาวกันไปนะ มาหน่อยไฟมาหน่อย ธาตุมืดนะครับธาตุมืด เป็นอะไร ดอนคาราสึนะครับดอนคาราสึนะเออเจ้าพ่อกระเป๋าหนัก <laughs> เออครับก็หมวกนิรภัยหม้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ โปวลุนอะไรอย่างนี้ก็เก่าๆซ้ำๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มใส่ดอนคาเรสึนะครับ โปเกมอน V ไปก่อนดีกว่านะครับโอ้โห ดูท่าทางแล้วสงสัยไม่จะไม่ได้เล่นธาตุไฟเหรอแคมป์ไฟมาแล้วนะ ใช่ไหมเมื่อกี้นะครับแคมป์ไฟนะครับที่เป็น support มาแล้วนะ อ้าว มาหน่อยธาตุไฟมาโอ้โหย โอ้ยเอเลฟูนตามหลอกหลอนอีกแล้ว โอ้โหบล็อกนี้ กโลกกลาเกียนกิ๊กก๊อกมากนะครับเอเลฟูนอ่ะ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะพี่ตามให้ดูอย่างนี้ก่อน แล้วเราจะได้ลุ้นใบทองหรือเปล่านะครับ สำหรับ ยู อาร์ นะ อ่ะก็เป็น Double Turbo Energy นะ แล้วก็พวกโปเกมอนเกียนกะโหลกกะลากิ๊กก๊อก อีกนะ ไม่มันเลยนะไม่มันเลย อ่ะโอเคซาเบิร์ดนะอีกซองหนึ่งลุ้นกันไปนะครับเหลืออีกสองซองสุดท้ายอย่าไปกลัวครับ ขาวมาอีกแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ จะปิดตำนานหรือเปล่านะครับกับชุดสตาร์เบิร์ดชุดนี้นะ มาหน่อย อะไรวะ <laughs> ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับอันนี้ก็เป็น item support ใหม่นะครับเป็นเทรนเนอร์นะครับจั่วการ์ดสำหรับการ์ดจนได้การ์ดบนฝ่ายเราห้าใบใน turn ก่อนของฝ่ายตรงข้ามถ้าโปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพให้จั่วจนได้การ์ดจนได้การ์ดแปดใบนะครับอ่ะความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับจริงๆความทะเยอทะยานเนี่ยจะมีเป็นใบทองด้วย ยู อาร์ ด้วยนะ อ่ะลูคาลูคาริโอนะครับกับฟลอยนะเกียร์กระไบนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับซองนี้เอ๊ะทำไม เอ๊ะ บล็อกนี้ทำไมมันดู เกียนกะโหลกกะลาจังเลยทองมากันหน่อย โอ้โหก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับสามสิบซองเกลือเกลือกันไปนะครับก็ ถือว่าเกลือไหมโคตรเกลือเลย <laughs> ต้องสรุปแบบนี้เลยนะครับกับบล็อกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อใคร จะเอาไป เอ่อเป็นข้อมูลนะครับจะได้รู้นะครับว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับคือของเล่นของใช้นะมีแน่นะครับก็อย่างที่เห็นไปในคลิปพี่ตั้มนะแต่ว่าโปเกมอน V นะครับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับก็จะมีโปเกมอน V หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบนะครับแล้วก็ V Star สองใบนะครับก็เป็น V Star ของ มินและก็เอเลฟุนนะครับก็แค่นี้เองนะครับส่วน ยู อาร์ อะไรที่เป็นใบทองนี่ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งบล็อกนะครับอาจจะไม่ได้การันตีนะครับว่าจะได้นะครับก็จากไปแบบเหงาๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็มีมาให้ดูแค่นี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าโอกาสหน้าพี่ตั้มได้เปิดบล็อก สตาร์เบิร์ท ใหม่แล้วแล้วก็นะครับอาจจะมาขอแก้ตัวอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็จากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับประมาณนี้ครับ